ฮัลโหล วันนี้นิชาจะพามา จัดโปรฝาสักกันนะคะ ลูกค้าเนาะ ความหนาเอาเป็นว่าสวยๆเลยนะคะสำหรับชุดนี้นะคะ ความหนาอยู่ที่สองเซนเห็นไหมคะลูกค้า เกือบเกือบสองเซนอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าอ่ะ เกือบสองเซนนี่นิชาถือว่าหนา หนาใช้ได้นะคะลูกค้านะ กับราคาที่ว่า ถูกๆเนาะถูกๆอ่ะเอาพูดกันอย่างนี้เลยเนาะจัดโปรแบบถูกๆกันไปเลยนะคะ อันนี้ปกตินิชาจะขายอยู่ที่ยกละ เจ็ดพัน นะคะ ชุดนี้นะ เนี่ยลักษณะนี้นะคะหน้าหกหน้าเจ็ดหน้าแปดหน้าเก้าเนี่ยนะคะ ความยาวสามศอกไปจนถึงเก้าศอกนะคะเจ็ดศอกแปดศอกนะคะ ลูกค้าเนาะ นะคะ ส่วนความงามเป็นไงคะเต็มเต็ม นะคะ เต็มเต็มแผ่นนะฮะ เต็มแผ่นนี่อ่าก็แสดงว่าฝาไม่แตกนะคะ ลูกค้า ถือว่าฝาสวยนะคะ ใช้ได้นะคะสำหรับชุดนี้นะคะ อ่าชุดนี้มาเรามาจัดโปรเหมากันดีกว่านะคะ เหมา ไม่น่าจะถึงไม่น่าจะถึง เจ็ดพัน นะคะชุดนี้นะคะอ่ะขอโปรเหมาไปเลยนะคะ สองหมื่นห้าพัน นะคะ ลูกค้า มีอยู่สองตรงนะคะหนึ่งตรง สองตรงนิชาเหมาแค่ สองหมื่นห้าพัน ตกยกละ หกพันห้าร้อย นะคะ ลูกค้าอืม หกพันห้าร้อย หกพันห้าร้อย เป็นไงคะลูกค้า สักทอง หกพันห้าร้อย อ่าไม่มีเขาใครเขาขายให้ลูกค้านะคะ อ่ะแต่นิชาขาย อ่าเป็นไงคะสวยไหมคะ ไม่ได้ขี้เหร่เลยนะคะ ความสวยนี่ เทียบเท่าแม่ค้าเลยนะคะ ลูกค้าเห็นไหมคะโอ้โห แม่ค้าสวยยังไงไม้ก็สวยอย่างนั้นนะลูกค้า อ่ะมาจัดกันได้ สองหมื่นห้าพัน กับ ทั้งหมด สามจุดแปด ยก นะคะเกือบสี่ยกลูกค้า สองหมื่นห้าพัน ตายเลยยกละหก หกพันห้าร้อย มารีบมาจัดนะคะลูกค้านะ มีสามยกกว่านะคะท่านใดสนใจอ่า สนใจถ้าทางผ่านนิชาส่งฟรีนะชุดนี้นะคะ ตั้งแต่กำแพงเพชรไปจนถึงกรุงเทพนะคะลูกค้า ชุดนี้จะส่งฟรีนะคะ ทางผ่านนะคะอ่าลูกค้าก็ คิดเอาเนาะนิชาผ่านไปไหนบ้างตั้งแต่กำแพงเพชรถึงกรุงเทพนครปฐมส่งฟรีได้เพชรบุรีฟรีได้นะคะ นิชาใจดีอยู่แล้วนะคะลูกค้าเนาะอ่าสำหรับอ่ะเราจะมาดูกันที่ยาวสองศอกเห็นไหมคะ ยาวสองศอกจะมีตั้งแต่หน้าห้าหน้าหกหน้าเจ็ดหน้าแปดกันเลยนะคะลูกค้าเห็นไหมคะ หน้าแปดยาวสองศอกชุดนี้ จัดไปแบบ ถูกๆกันเลยนะคะ ถูกๆถ้าใครต้องการใช้ไม้สองศอกที่มีความหนาอยู่ อ่าเซนสามเซนสี่เลยนะคะลูกค้าเห็นไหมคะนะ ไม้สวยมากๆเลยนะคะ สำหรับอ่า สองศอกชุดนี้นะคะ สองศอกศอกชุดนี้อ่ะ จัดไปเลยนะคะเนี่ยตรงนี้นะคะตรงนี้สองศอกจัดไปเลย เหมาสี่พัน มา จัดโปรไปเลยรอบเหมา สี่พัน นะคะ ลูกค้าเป็นไง สี่พัน กับ หนึ่งยกเต็มๆนะคะนี่หนึ่งยกเต็มๆนะคะ นะคะเยอะมากเลย นะคะยาวสองศอก สี่พัน นะคะจัดได้จัดนะคะสำหรับยก ชุดนี้ชุดนี้จะอยู่ที่เหมาไปเลย เจ็ดพัน ชุดนี้จะอยู่ที่หนึ่งศอกแล้วก็มีสองศอกด้วยนะคะ ชุดนี้จะมีสองศอกด้วยนะสองศอกด้วยนิชาเหมาไปเลย เจ็ดพัน สำหรับชุดนี้เยอะมากนะคะทั้งหมดได้อยู่ที่เอ่อ สองจุดห้า ยกสองยกครึ่งนะคะลูกค้าเนาะชุดนี้สองยกครึ่ง นะคะแต่อันนี้หนึ่งยกนะคะ สี่พัน หนึ่งยก สี่พัน อันนี้จะเขาจะตกอยู่ที่ยกละ สามพัน นะคะลูกค้า ชุดนี้ตกยกละ สามพัน โอเคถ้าลูกค้าท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะลูกค้าเนาะ เอ่อสำหรับพื้นสักยาวเอางี้ดีกว่ามา เรามาขายพื้นสักยาวกันนะคะนิชาขายอยู่แค่ยกละ สองหมื่นเก้าพัน นะคะนี่นี่นี่พื้นสักยาวนะคะ อ่าสิบหน้าสิบสองยาวสิบเอ็ด หน้าสิบยาวสิบเอ็ดนี่นะคะ ยกละ สองหมื่นเก้าพัน นะคะลูกค้า อ่าสำหรับพื้นสักนะคะ แล้วก็จะไปมียาวตรงนี้อีกนะคะลูกค้า นี่นะคะพื้นสักของเรานะคะหน้าเก้านะคะหน้าเก้าหน้าสิบยาวสิบสองยาวสิบสองเนี่ยนะคะ เอาไปรวมกันนะคะนะคะ หนาอยู่ที่สามเซนกันเลยนะคะชุดนี้นะคะ สามเซนเกือบสี่เซนนะคะ นะคะ นี่นะคะความหนานะคะ หน้าเก้าหน้าสิบนะ ยาวๆนะคะสำหรับพื้นสักเนาะ อ่าพื้นสักยาวชุดนี้เรามาเหมากันดีกว่าเนาะ มาเหมาจัดโปรถูกๆกันเลยนะคะลูกค้าเนาะ มา พื้นสักเอ่อ เรามาจัดรอบเหมากันเลยที่อยู่ที่เอ่อ เออเดี๋ยวนะคะ รู้สึกว่าจดไว้ อันนี้เตรียมส่งลูกค้านะคะลูกค้า เตรียมส่งลูกค้าค่ะชุดนี้ อ่าเดี๋ยวนะคะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอ้ยมาดูบัญชีหน่อยก่อน นะคะ เออ มา มานะคะ อ่าพื้นสักนะคะ พื้นสักสั้นโอเคอ่ะเอามามาโปรพื้นสักสั้นก่อนดีกว่าเนาะ พื้นสักสั้นก็จะมีข้างบนนะคะนี่นี่นี่ล็อกนี้นะคะ พื้นสักสั้นไปจนถึงสิบสามสี่ศอกนะคะนี่นี่สี่ศอกนะคะพื้นสักสั้นเนาะ อ่าพื้นสักสั้นจะอยู่ที่เอ่อ หนึ่งจุดเก้ายกนะคะเดี๋ยวนิชาจะเอามารวมกับตรงนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะให้อ่า ลูกน้องย้ายนะคะลูกค้า เดี๋ยวจะย้ายเฉพาะสักสั้นนะคะนี่นี่นี่ตรงนี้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 ไปถึงจุดนี้ เนาะให้ไปอยู่ตรงเดียวกันนะคะ สำหรับพื้นสักสั้นนิชาจะ ขายอยู่ที่ยกละ ปกติจะขายอยู่ที่ยกละสองหมื่นห้าเนาะ แต่ว่าเรามาจัดโปรกันเนาะ โปรรอบแบบเหมารอบแบบใกล้มืดใกล้มืดอย่างเงี้ย <laughs> ใกล้มืดเราก็มาจัดโปรกันเนาะ อ่านิชาเหมาอยู่ที่ จากปกตินี่สองหมื่นห้านี่มันจะมีมันจะทั้งหมดจะได้อยู่ที่ห้าหมื่นนะคะลูกค้าเนาะ ห้าหมื่นไม่ขายค่ะลูกค้าเนาะ ไม่ขายไหนๆเราก็จัดโปรแล้วนะคะเนาะ เอาไปสี่หมื่นห้านะคะลูกค้าลดไปอีก ห้าพันนะคะลูกค้าเนาะ ลดไปอีกห้าพันตกยกละ สองหมื่นสอง ห้าร้อยนะคะลูกค้าโอ้โห ถูกมากพื้นสักนะคะลูกค้าเนี่ยถูกมาก ส่วนพื้นสักยาวนะคะพื้นสักยาวทั้งหมด ทั้งสองตรงนี้จะรวมกันก็จะได้อยู่ที่ ได้อยู่ที่กี่ยกเนาะ พื้นสักยาวจะได้อยู่ที่ จากตรงนี้นะคะตั้งแต่หน้าเก้า นะคะจนถึงหน้าสิบสองยาวสิบเอ็ดศอกนะคะ ตรงนี้นะคะแล้วก็ มาอยู่ตรงนี้นะคะลูกค้าเนาะ นี่นะคะนี่นะคะตรงนี้นะคะ มาอยู่ตรงนี้ทั้งหมดจะอยู่ที่สามสิบเก้าแผ่นนะคะลูกค้า ทั้งหมดจะมีอยู่สามยกนะคะ สาม จุดสองห้าหก ยกนะคะลูกค้า ทั้งหมดมีสามสิบเก้าแผ่นนะคะ เรามาจัดโปรเหมากันเลยดีกว่าเนาะ เหมาแบบถูกๆเอาไปยกละสองหมื่นเก้านะคะลูกค้าเนาะ ยกละสองหมื่นเก้าโอ้โหถูกมากนะคะสำหรับสักยกเท่านี้ปกติเจ้าอื่นเขาขายอยู่ที่สามหมื่นสองถึงสามหมื่นห้านะคะลูกค้า นะคะนิชาขายสองหมื่นเก้านะคะ อ่าเดี๋ยวนิชายังไม่ได้ มันก็จะสองหมื่นเก้าก็จะตกอยู่ที่อ่าทั้งหมดเก้าหมื่นสี่เนาะ เก้าหมื่นสี่ห้าร้อยนะคะลูกค้าเหลือเก้าหมื่น ท้วนๆไปเลยค่ะปะ ไหนๆจัดเหมาเราเราก็จัดเหมาไปเลยนะคะเก้าหมื่นท้วนๆไม่น่าจะถึง น่าจะแค่สองหมื่นแปดหรือเปล่าไม่แน่ใจนะเนาะ เอา เอาเก้าหมื่นท้วนๆเลยนะคะสำหรับ สำหรับสามจุดสอง ยกเนี่ยนะคะลูกค้าเนาะมาท่านใดสนใจก็ทักนิชามาได้นะคะ ชุดนี้ทางผ่านส่งฟรีหมดนะคะ นะคะลูกค้าโอเคเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันเนาะเอาสักๆไปก่อนนะคะ เดี๋ยวเครื่องสักเดี๋ยวนิชามา มานำเสนอใหม่นะคะเครื่องสักเนาะสวยๆเลยสำหรับเครื่องสัก นะคะนี่ เครื่องสักหน้าเจ็ดสวยมากนะคะเดี๋ยวเรามานำเสนอใหม่เพราะว่ามัน มันจะมืดแล้วค่ะลูกค้า วันนี้นะคะจะมืดแล้วนะคะสวยๆเลยเอาเอาเอานำเสนอเฉพาะ พื้นแล้วก็ฝาเนาะ ไม้เครื่องเดี๋ยวนิชามาจัดโปรให้ใหม่นะคะจะเยอะแยะเลยไม้เต็มไปหมดเลยค่ะเนี่ยลูกค้า ไม้เต็มร้านเลยนะคะเดี๋ยวเราจะมาจัดโปรกันใหม่เนาะเอาเฉพาะฝาไปก่อนนะคะโอเคนะคะลูกค้า นะคะโอเค ท่านใดสนใจก็ โทรมาได้นะคะศูนย์ หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เก้า เก้านะคะ อ่า สนใจโทรมาเลยนะคะลูกค้านะคะ